ทักทายยามเที่ยงนะครับพี่น้องกะฉีดฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วนะครับฉีดมาฉีดมื้อเช้านี่ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่6 โมงนะครับกะแล้วอยู่10 โมงเช้านะครับผมตรงนี้แปลงนี้ก็คือประมาณ25ไร่นะครับร่วมกับ ต่อ2นะครับอีก5ไร่ นะครับวันนี้ก็เลยมาฉีดฮอร์โมนตัวนี้นะครับเด้อผมใส่อยู่ 4Tree นะครับ เดี๋ยวจะมาเอา ฉีดฮอร์โมนนะพี่น้อง ครับแปลงนี้ก็ฉีดฮอร์โมน 4Tree นะครับ อันนี้ผมก็มาฉีด เดือนที่3นะครับเดือนที่3ก็คือเข้าครั้งที่5นะครับเพราะว่าฉีด2 เดือนต่อ1ครั้งเนาะผมก็ฉีดไปแล้ว4มื้อนี้ก็เลยมาฉีด เดือนหนึ่งก็เป็น5ตัวนี้นะครับเด้อ 4Tree บวก Booster นะครับ นะซอยให้อ้อยเฮาเขียวสู่แรงนะครับอันนี้ก็เป็นดินทรายนะครับ การปลูกของผมนะครับ ผมจะเฮ็ด ให้มันลดต้นทุนมากที่สุดนะครับเรื่องปุ๋ยเคมีนะครับตอนผมปลูกเนี่ย ผม ห้องพื้นโดยสารปรับปรุงดินเท่านั้นนะครับเด้อปุ๋ยเคมีผมว่าได้ใส่นะครับนี่แปลงนี่25ไร่ปุ๋ยเคมีท่านได้ใส่นะครับฉีดฮอร์โมนทางใบอย่างเดียวเลย นะครับพูดแล้วครับฝนตกลงมานะครับจังสิมาใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่เที่ยวเดียวครับผมนอกนั้นก็ฉีดฮอร์โมนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สู่แรงได้ดีนะครับดินทรายนะครับเด้อเนาะ ตัวนี้นะครับ อ้วนครับไงกรุบเมฆเลย นะครับ ก็ลองเบิ่งครับผมก็ เฮาเฮ็ดอ้อยจังไดให้มันลดต้นทุนเฮาหลายที่สุดนะครับ นะครับเบิ่ง เขียวใหญ่แต่กอดีอยู่นะครับแต่กอดี ครับบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องเด้อ พ่นแต่ตัวนี้อย่างเดียว 4Tree นะครับเอาไปลองเบิ่งครับไปลองเบิ่ง นะครับจะเพิ่งเสือผมต้องเฮาต้องไปลองเบิ่ง นะครับ แต่สนใจฮอร์โมนก็โทรมาหาผมได้นะครับ พี่น้องอยากเอาไปลองเบิ่งจากซองหนึ่งก็ได้นะครับ ทันทียานว่าผมตัวนะครับสังเกตบ้างครับใบเขียวใบใหญ่ นะครับแต่กอดีนะครับเวลาอ่อนๆเลยครับเที่ยงเนี่ย ใบสูทงเลยนะครับตรงนี้ แปลงนี้ก็ปลูก ปลายเดือนพฤศจิกานะครับปลายเดือนพฤศจิกา เบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละกออ้อย นี่เด้ออันที่ใส่เด้อ นะครับ